สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการ สตรีมมิ่งวิดีโอนะครับ จากหน้าจอของทุกๆคนนะครับ ขึ้นอัปโหลดสู่ Youtube เรียกเป็นภาษาไทยก็คือการถ่ายทอดสดนะครับ หน้าจอตัวเอง เพื่อที่จะใช้ในการเรียนการสอนหรือว่าการแนะนำโปรแกรมต่างๆนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมี ไอ ดี ของ Google นะครับ หรือว่า Gmail นะครับผม เพื่อที่จะทำการ ล็อกอินเข้าในระบบของ youtube dot com นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้สอนการล็อกอินและการเปลี่ยนโปรไฟล์รูปภาพไปแล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้เราจะมาต่อด้วยเรื่องการ อัปโหลดสตรีมมิ่งบน Youtube นะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นผมก็มีการสอน การบันทึกวิดีโอจากโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าโปรแกรม โอ บี เอส นะครับผม ซึ่งหน้าตาโปรแกรมก็เป็นแบบนี้นะครับ ที่เราได้ตั้งค่าไปแล้วนะครับผม การสตรีมมิ่งถ่ายทอดสดนี้จะต้องหลักๆใช้โปรแกรม โอ บี เอส ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ไอ ดี ของ Gmail นะครับ แล้วก็ youtube dot com นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ youtube dot com นะครับ ตามภาพนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามากดที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ คลิกหนึ่งทีนะครับผม เลือกไปที่เมนูสตูดิโอผู้สร้างนะครับ หลังจากนั้นสังเกตทางซ้ายมือด้านนี้นะครับ จะมีในส่วนของเมนูต่างๆของ Channel YouTube ของเรานะครับ ซึ่งเราจะทำการสตรีมมิ่งหรือว่าการถ่ายทอดสดนะครับ ให้เรามาเลือกที่เมนูสตรีมมิ่งแบบสดนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไป ก็จะทำการ ปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่ง เราสมัครอีเมล ตอนแรกนะครับ เราก็จะไม่มีชื่อของ Channel นะครับสำหรับใครที่เคยเข้าแล้วก็จะไม่ต้องทำขั้นตอนนี้นะครับ ส่วนคนที่ เพิ่งจะสมัครแล้วก็เพิ่งจะเข้าระบบนะครับ ระบบจะถามว่าเราจะใช้ Channel ของเราเป็นชื่อนี้เลยหรือเปล่านะครับ ในขั้นตอนนี้ให้เรากดตกลงนะครับ ผมใช้ชื่อนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าตาการสตรีมมิ่งหรือว่าการถ่ายทอดสดนะครับ หน้าตาก็จะมีในส่วนของฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นเมนูซ้ายมือนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง เมนูหลักๆนะครับ ก็คือสตรีมมิ่งทันทีนะครับ แล้วก็การสร้างเหตุการณ์หรือว่าจัดอีเวนต์นะครับ ตัวแดงๆนี้ก็คือการสตรีมมิ่งนะครับ ซึ่งจะทำการสตรีมมิ่งแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับ หมายถึงว่าไม่ต้องอตั้งค่าเพียงน้อยนิดนะครับ ก็จะทำการสตรีมมิ่งได้เลย ส่วนตรงเหตุการณ์นี้นะครับ จะใช้สำหรับการกำหนดเวลาได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราจะถ่ายออกอากาศถ่ายทอดสดสักสี่โมงเย็น เราก็สามารถตั้งเหตุการณ์ต่างๆ ไว้ล่วงหน้าได้นะครับ แล้วก็วิดีโอตัวนั้นก็จะทำการออนไลน์ตอนสี่โมงตรงนะครับผมในที่นี้เราจะทำการเลือกในหัวข้อสตรีมมิ่งเลยนะครับ ตัวตรงแดงนี้นะครับผม คลิกไปหนึ่งทีนะครับเมื่อระบบเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เราก็จะทำการเริ่มต้นการใช้งานนะครับ คลิกไปที่เมนูเริ่มต้นใช้งานตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนนี้นะครับ จะมีการให้เรายืนยันนะครับ โดยทั่วไปแล้ว Youtube จะต้องยืนยันตัวตนของอีเมลนี้ก่อนนะครับ ว่าเป็นมีผู้ใช้อีเมลนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมจะต้องทำการเลือกประเทศที่ผมอยู่นะครับ ก็คือเราจะต้องเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ เลือกเป็นประเทศไทยนะครับผมหลังจากเราเลือกประเทศแล้วนะครับ จะมีสองช่องนี้นะครับ ถามเราว่าจะให้ยืนยันแบบไหนนะครับ ด้วยการโทรนะครับ หรือว่าส่งข้อความนะครับ ผมขอเลือกเป็นส่งข้อความแล้วกันนะครับ ให้ติ๊กไปที่การส่งข้อความหานะครับ และเราจะทำการระบุหมายเลขลงไปนะครับผม ซึ่งเมื่อระบุหมายเลขลงไปแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของเจ้าของ user นะครับ ก็คืออผู้ใช้งานมีเบอร์โทรที่จะให้เขาส่งข้อความมาก็คือระบุไปเลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ตามตัวอย่างด้านล่างนี้นะครับผม ซึ่งผมก็จะระบุเป็นเบอร์โทรผมลงไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะกดส่งนะครับ ระบบก็จะส่งข้อความมาที่มือถือของผมนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขประมาณ สี่ถึงหก ตัวนะครับ แล้วเราก็จะไปกรอกในหน้าต่อไปนะครับครับ หลังจากที่เราได้รหัสส่งมาแล้วนะครับผม เราก็จะกรอกรหัสทั้งหกตัวลงไปในช่องนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการกดช่องส่งนะครับผม คลิกหนึ่งทีที่ช่องนี้นะครับ หลังจากนั้นระบบจะแจ้งว่าระบบได้รับการยืนยัน หมายเลขของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือยืนยันตัวตนว่ามีตัวตนในการใช้ user นี้หรือ ไอ ดี นี้จริงนะครับ ให้เรากดดำเนินการต่อเพื่อที่จะเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ กดยอมรับข้อตกลงทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นระบบจะทำการโหลดหน้านะครับ แล้วก็เข้าสู่หน้านี้นะครับผม ซึ่ง สิ่งที่เราควรจะรู้ในการ ถ่ายทอดสดออนไลน์นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม จะมีในส่วนของข้อมูลพื้นฐานนะครับ ชื่อตรงนี้เราสามารถกำหนดได้นะครับ ยกตัวอย่างผมจะ กำหนด ชื่อในการ ถ่ายทอดสดของผมนะครับ เป็นการทดสอบนะครับ คำบรรยายจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้นะครับ หมวดหมู่ให้ระบุลงไปนะครับ อย่างเช่น หมวดการศึกษานะครับผม หลังจากนั้นให้เราทำการ ดูด้านล่างนะครับ จะมีในส่วนของ รหัสตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องเอาไป ใส่ในโปรแกรม โอ บี เอส อีกทีนะครับ ซึ่งถึงหน้านี้ให้เราพัก Youtube หน้านี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วให้เราไปเปิดโปรแกรม โอ บี เอส ที่เราได้ติดตั้งไว้นะครับ โปรแกรม โอ บี เอส ที่เราได้ติดตั้งก็คืออยู่ตรงเมนูนี้นะครับผม โลโก้แบบนี้นะครับ ในขั้นตอนที่เราเคยสอนไปในคลิปที่แล้วนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาก็จะปรากฏหน้าจอตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าครั้งที่แล้วที่ยังคงค้างอยู่จากที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ผมก็ยังเอาไว้เหมือนเดิมนะครับผม ในการสตรีมมิ่งออนไลน์หรือว่าการถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับ ผมจะทดสอบอ่าเป็นการสอนนะครับ สอน วิชา สอนวิชาคณิตศาสตร์แล้วกันนะครับ สอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม หนึ่ง นะครับ ผ่านการถ่ายทอดสดนะครับ ผมก็จะไปหาไฟล์อย่างเช่นไฟล์ PowerPoint นะครับ บทที่ผมจะสอนก็คือสมบัติของจำนวนนับนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับผม หลายๆท่านอาจจะสอนเป็นโปรแกรมอื่น หรือว่าเป็นทักษะด้านอื่นก็ได้นะครับ ซึ่งโปรแกรม โอ บี เอส นี้จะทำการจับหน้าจอทั้งหมดที่เรา ทำการเคลื่อนไหวนะครับผม หลังจากที่เราเตรียมไฟล์ PowerPoint นะครับ หรือว่าสื่อต่างๆที่เราจะสอนแล้ว แล้วก็ YouTube ถึงตรงนี้เราได้ตั้งค่าไว้เรียบร้อยนะครับ ให้เราไปที่โปรแกรม โอ บี เอส นะครับผม ให้ไปที่เมนูตั้งค่านะครับ คลิกมาหนึ่งทีนะครับ แล้วไปเลือกตรงตั้งค่าการออกอากาศนะครับ เมนูด้านนี้นะครับ เปลี่ยนจากการ capture หน้าจอให้กลายเป็นการ live stream นะครับ ก็คือการถ่ายทอดสดนะครับผม เราจะทำการเปลี่ยน Streaming Service ตรงนี้นะครับ ให้เป็นคำว่า YouTube นะครับ คลิกไปหนึ่งทีนะครับ ก็จะเจอหัวข้อตรงนี้นะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่ารหัสที่เราจะต้องเอามา Copy นะครับ ตรงช่องที่มันว่างอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็คือรหัสที่อยู่ในเว็บไซต์ของ YouTube นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นตัวโปรแกรม โอ บี เอส ตรงนี้ขึ้นสีแดง ๆ แบบนี้นะครับ ให้เราทำการกดเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ Optimize นะครับหนึ่งทีนะครับ คลิกไปหนึ่งทีนะครับ และกดโอเคนะครับผม ตัวสีแดงก็จะหายไปนะครับ ครับ หลังจากที่เรากดปุ่มไปเมื่อสักครู่นะครับ สังเกตว่าตัวแดงๆตรงนี้จะหายไปนะครับ ซึ่งระบบจะถามประมาณว่าเราจะทำเราจะนำการตั้งค่าที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้ไปใช้กับตัวโปรแกรมนี้เลยหรือเปล่านะครับ ถ้าเรากดมันก็จะไม่ขึ้นแสดงอะไรถามอีกนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้นี้แล้วนะครับ เราก็จะไปทำการก๊อปนะครับ ตรงชื่อ stream นะครับ บนนี้จากเว็บไซต์ YouTube นะครับ ก่อนอื่นให้กดตรงเครื่องหมายแสดงนะครับ แล้วตัวอักษรจะปรากฏออกมานะครับ ซึ่งผมขออนุญาตก๊อปไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถให้ใครเห็นตรงนี้ของเราได้นะครับ ตรงชื่อ stream ตรงนี้ของเราได้ เพราะว่าถ้าคนอื่นเห็นชื่อ stream ของเรา เขาก็จะเอา channel เราไปถ่ายทอดนะครับ ฉะนั้นจะเป็นจุดไว้ก่อน แต่ผมจะขอ Copy นะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ กดคลิกไปที่ตรงแสดงนะครับ จะขึ้นเป็นตัวอักษรนะครับขึ้นมา แล้วให้เราเลือกทั้งหมดนะครับ ให้คลิกขวาแล้วเลือก Copy ก็ได้ หรือเราจะกด Ctrl C ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาที่การตั้งค่านะครับ ตรงช่องว่างๆตรงนี้นะครับ ให้เรากดคลิกขวาแล้วก็เพจลงไปนะครับ หรือว่า Ctrl V ก็คือการวางนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดตกลงนะครับผม เราก็จะมาสู่หน้าตาของตัวโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ ซึ่งจะไม่มีตัวอย่างอะไรเลย เดี๋ยวตรงส่วนของกล้องนะครับ ผมขออนุญาตเอากล้องออกนะครับผม ในกรณีนี้หลายๆ คนอาจจะเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่แล้วยังไม่มีในส่วนของการตั้งค่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอสอนใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะขอลบตรงนี้ก่อนนะครับผม คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกลบนะครับ หลังจากนั้นผมจะเพิ่มฉากขึ้นมานะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านเปิดโปรแกรม โอ บี เอส ขึ้นมา มันจะเป็นว่าง ๆ แบบนี้นะครับ ผมจะทำการคลิกขวาแล้วเพิ่มฉากนะครับ กดตกลงนะครับ หลังจากนั้นมาคลิกขวาที่ซอสด้านขวามือตรงนี้นะครับ กดเพิ่มนะครับ แล้วเลือกไปที่ Monitor Capture ก็คือการอัดทั้งหน้าจอของเรานะครับผม กดตกลงนะครับ ตรงนี้ก็จะถามว่าให้ Capture Mouse Cursor เราหรือเปล่า ให้เราติ๊กถูกนะครับผม แล้วก็กดตกลงนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้แล้วนะครับ ให้เราลองแสดงตัวอย่างนะครับผม ไปที่เมนูแสดงตัวอย่างการสตรีมมิ่งนะครับ คลิกไปหนึ่งทีนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่เราจะอัดนะครับ ซึ่งหน้าจอนี้ก็จะแสดงตัวอย่างเวลาเราถ่ายทอดสดออนไลน์ออกไปนะครับ หน้าหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะเปิดโปรแกรม PowerPoint หรือเปิดโปรแกรมอะไรก็จะจับไว้หมดนะครับผมยกตัวอย่างเช่นตอนนี้นะครับ ผมกำลังเอาเดสก์ท็อปมาว่างๆอยู่นะครับ มันก็จะแสดงเดสก์ท็อปผมนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราจะ stream ถ่ายทอดสดนะครับ ให้เราหยุดแสดงตัวอย่างก่อนนะครับ คลิกไปที่เมนูหยุดแสดงตัวอย่างนะครับ ให้ขึ้นหน้าจอขาวๆตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเตรียมไฟล์ PowerPoint ที่เราจะทำการสอน หรือว่าเตรียมโปรแกรมที่เราจะทำการสอนนะครับ แล้วไปที่เมนูตรงนี้นะครับคำว่าเริ่มสตรีมมิ่งนะครับ ถ้าเป็นด้านล่างจะเป็นการบันทึกวิดีโอออกมาเป็นไฟล์นะครับ แต่ในที่นี้เราจะถ่ายทอดสดนะครับ เราต้องเลือกเป็นเมนูข้างบนนะครับ เริ่มสตรีมมิ่งนะครับ ผมกดตรงสตรีมมิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราได้ทำการตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็ลองอกลับไปดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ ในคลิปนี้นะครับ ลองกลับไปดูนะครับ ผมเริ่มกดสตรีมมิ่งนะครับ ก็คือการถ่ายทอดสดหน้าจอของผมนะครับ หลังจากนั้นระบบจะทำการสตรีมมิ่งนะครับ เราจะสามารถดูได้จากไหนนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าจอของเว็บไซต์ YouTube Channel เมื่อสักครู่นะครับ เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ สังเกตว่าแต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นหน้าจอมืดๆใช่ไหมครับ สักครู่หนึ่งตรงปุ่มตรงนี้นะครับ จะขึ้นสีเขียวๆเป็นออนไลน์นะครับ ให้เรารอสักพักนะครับ อ่า ครับ ถ้าปุ่มสีเขียวนี้ก็คือเราสามารถออนไลน์ได้นะครับ ก็คืออินเทอร์เน็ตมีความเสถียรนะครับ เราจะสามารถออนไลน์ได้แล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถทำการ สตรีมมิ่ง หน้าจอของทุกคนได้นะครับ ซึ่งเราจะดูได้จากไหนนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วไปที่เมนู ข้างล่างตรงนี้นะครับ เขียนว่าดูบนหน้าสำหรับดูนะครับ ก็คือเราจะทำการ ดูตัวอย่างนะครับว่า หน้าที่เรา กำลังถ่ายทอดสดเป็นอย่างไรนะครับ หรือถ้าใครอยากจะแชร์ หน้านี้นะครับ ลิงก์ Youtube ก็อยู่ด้านล่างนี้ครับ ให้ Copy Code ตรงนี้ส่งไปในอีเมล หรือว่าส่งใน Facebook บนคอมพิวเตอร์เรานะครับ เพื่อที่จะให้ ลูกศิษย์หรือว่าผู้ที่สนใจที่จะดูสตรีมมิ่งของเราได้ดูใน channel นี้นะครับ ตามลิงก์นี้นะครับผม หลังจากที่เราทำการพร้อมที่จะออนไลน์นะครับ ให้เราลองมาทดสอบดูหน้านี้นะครับ ไปที่เมนูสำหรับหน้าดูนะครับ เมนูตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ให้คลิกไปหนึ่งทีนะครับ โปรแกรมก็จะ ขึ้นหน้าถ่ายทอดสดที่กำลังออนไลน์ขึ้นมาให้เรานะครับ รอโหลดสักครู่นะครับผม อ่าหลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับจำได้ไหมครับ อันนี้ก็คือชื่อที่เรา เขียนลงไปนะครับ ชื่ออ่าชื่อรายการของเรานะครับ ผมตั้งว่าทดสอบนะครับ แล้วก็จะเป็น channel ของเราแล้วก็รูปที่เราได้ตั้งไว้นะครับ อ่า ได้แล้วครับผม ตอนนี้เราก็สามารถถ่ายทอดสดนะครับ ผ่าน YouTube Channel ของเราได้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีการเผยแพร่คลิปที่เรากำลังถ่ายทอดสดนี้ เราจะทำได้ง่ายๆครับผม โดยการ Copy ยู อาร์ แอล ด้านบนนี้นะครับ ส่งให้เพื่อนหรือว่าส่งให้คนที่เราต้องการที่จะให้ดูคลิปถ่ายทอดสดหน้าจอเราคลิปนี้นะครับ ก็คือ Copy ยู อาร์ แอล นี้ไปให้ ได้เลยนะครับ ทำการเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิกขวา Copy แล้วก็เอาไปลงใน Facebook หรือว่าลงในข้อความได้เลยนะครับ วิธีการก็คือเราพับหน้าจอลงมาให้หมดทุกอันนะครับ รวมทั้งโปรแกรม โอ บี เอส ด้วยนะครับ ปล่อยให้มันทำงานไป หลังจากนั้นเราก็มาเปิด PowerPoint เรานะครับ เปิด PowerPoint เราก็สอนไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการสอนคุณสมบัติสอนอะไรต่างๆ นานานะครับ ซึ่ง ตัวโปรแกรมนี้จะจับได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเขียนอะไรบน PowerPoint ก็ตามนะครับ สอนในสไลด์ที่เราอยากจะสอนนะครับ สอนไปเรื่อยๆนี่ก็คือจะสามารถจับได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์ในการใช้ในการเรียนการสอนทางไกลได้อีกทางหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะสอนคนที่อยู่ไกลๆ โดยใช้สื่ออินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์นะครับ การสตรีมมิ่งแบบออนไลน์นี้ก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับผม อย่าลืมนะครับว่าการสตรีมมิ่งนี่ก็คือระบบจะจับหน้าจอทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนะครับ อย่างเช่นผมกำลังสอน PowerPoint อยู่ตอนนี้นะครับผู้ที่อยู่ผู้ที่ดูช่องที่ผมส่งลิงก์ให้ก็จะเห็นการออนไลน์นะครับ ซึ่งเวลาจะ delay สักประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นตามความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับผม ยังไงก็แล้วแต่ลองเอาวิธีการนี้ไปประยุกต์ใช้นะครับในการการเรียนการสอนทางไกลนะครับ ผ่านระบบการสตรีมมิ่งบน YouTube ออนไลน์นะครับผม ซึ่งระบบนี้จะมีประโยชน์และเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวผู้ใช้นะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ หน้าตาของ PowerPoint ที่ผมได้สอนแล้วก็สตรีมออนไลน์นะครับ ซึ่งเราสามารถ Copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้ไปแจกให้บุคคลที่เราจะให้เข้ามาเรียนใน Channel นี้ได้ หรือว่าในหัวข้อนี้ได้นะครับผมนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนแก้ไขแล้วเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ หวังว่าตัวอย่างที่ผมให้มานี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณครูหรือว่าบุคลากรทุกๆท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผมซึ่งหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ วันนี้ขอจบการสอนการสตรีมมิ่งวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ